แนะนำที่พักใกล้อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย Legendha Sukhothai รีสอร์ท ที่นี่เป็นที่พักสไตล์บูติก เน้นความเป็นหมู่บ้านร่วมสมัย ในส่วนของห้องพักมีให้เลือกถึง ห้า room type ด้วยกัน ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท พร้อมอาหารเช้า ทริปนี้เราเลือกพักห้อง Deluxe Balcony ตัวห้องกว้าง สะอาด ออกแบบได้เรียบหรู โดยจะเน้นสี Mandarin Green กับสีขาว บวกกับเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้ ภายในมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบครัน ความพิเศษของเจ้าห้องนี้จะอยู่ที่ ด้านหน้าเป็นวิวของสระว่ายน้ำ ส่วนด้านหลังถือเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะเมื่อเปิดประตูออกไปจะเห็นวิวของวัดช้างล้อม ได้ในระยะไม่กี่เมตร และที่สำคัญเราสามารถเดินเข้าไปชมได้ใกล้ๆเลยค่ะ นอกจากจุดเด่นจะติดวัดช้างล้อมแล้ว ที่นี่ยังเป็นศูนย์ส่งเสริมวัฒนธรรมของสุโขทัย มีกิจกรรมให้เรียนรู้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้อยมาลัย ครัวไทย และพิมพ์พระเป็นต้น อีกทั้งที่นี่ยังมีบริการ สปา นวดแผนไทย รวมถึงสระว่ายน้ำให้ผู้ที่มาพักได้ผ่อนคลายอีกด้วยในส่วนของอาหารเช้าจะเปิดให้บริการตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง สิบนาฬิกา ในรูปแบบของบุฟเฟ่ที่สวนอาหารน้ำค้าง โดยจะมีทั้งอาหารไทยและอาหารต่างชาติ ส่วนมื้อดินเนอร์เราสามารถสั่งอาหารกับทางที่พักมาทานได้เช่นกันนะคะ โดยจะขอแนะนำทอดมันกุ้ง ยำผักบุ้งกรอบและลาบ อร่อยทุกเมนูเลยล่ะค่ะ ที่เราสั่งมาทานในวันนั้น หลังดินเนอร์เสร็จต่อด้วยชมการแสดงดนตรี การร่ายรำด้านนาฏศิลป์ไทย จะจัดในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป ต้องบอกว่าละสายตาไม่ได้เลยจริงๆค่ะ เพื่อนๆคนไหนกำลังวางแผนจะมาสุโขทัย เราขอแนะนำเลย Legendha Sukhothai รีสอร์ท ยิ่งตอนนี้มีสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า True ไอ ดี ให้ส่วนลดห้องพักถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอาหารอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รีบเข้าไปกดรับโค้ดส่วนลดได้เลย แล้วมาเที่ยวสุโขทัยกันค่ะ